สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กนะคะ อยู่จังหวัดตราดนะคะ วันนี้จะมารีวิวการเทรนออนไลน์ของครูมายนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าติ๊กลงเทรนออนไลน์กับครูมายนะคะ3เดือนแล้วก็ครบ3เดือนแล้วนะคะ เริ่มแรกเลยก่อนที่จะเทรนนะคะ คือน้ำหนักตัวอยู่ที่ 74.4 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งน้ำหนักคือเยอะมากๆแน่นแน่นอึดอัดหายใจไม่ค่อยสะดวกเดินก็เหนื่อยทำอะไรก็เหนื่อยนะคะแล้วก็เดินไปไหนมาไหนเนี่ยมีแต่คนทักว่าท้องนู่นนี่นั่นนะคะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวยนะคะจนแบบว่า ไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะก็เลย เจอเพจของครูมายนะคะก็อันดับแรกก็เข้าไปกดถูกใจก่อนนะคะ กดถูกใจเสร็จก็เข้าไปดูนู่นนี่นั่นก็เห็นครูมายเขาปล่อยคลิปต่างๆมานะคะก็ลองเต้นตาม cardio ตามนู่นนี่นั่นนะคะก็ยังไม่เป็นผลนะคะน้ำหนักก็ไม่ลงนะคะ ก็เลยลอง ตัดสินใจนะคะทักหาเพจครูมายว่าถ้าจะเทรนออนไลน์ต้องทำยังไงบ้างนะคะครูมายเขาก็จะแนะนำมาชี้แจงมาว่า จะต้องทำอะไรแบบไหนยังไงนะคะ ครูมายเขาจะออกแบบโปรแกรมนะคะการออกกำลังกายให้เรา ประเมินตามรูปร่างเราประเมินตามสรีระน้ำหนักเราว่า อย่างเราเนี่ยต้องออกกำลังกายประมาณไหนเท่าไหร่ยังไงประมาณนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของอาหารครูมายเขาก็จะประเมินมาว่าแต่ละมื้อกินได้กี่แคลนู่นนี่นั่นคือเขาจะแบบ ดูแลเราหมดทุกเรื่องนะคะ ถึงขนาดแบบตอนเย็นส่งการบ้านอาหารที่ส่งไปครูมายเขาก็จะซูมดูนะคะซูมดูว่าอาหารที่เรากินไปเนี่ยคืออะไรกินได้ไหม พอเดือนที่3ก็เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแบบมีอารมณ์แบบขี้เกียจบ้างขี้เกียจออกกำลังกายบ้างแต่ก็ต้องทำก็คือฝืนตัวเองว่าต้องทำ อารมณ์แบบเฮ้ยฉันอยากกินอย่างอื่นฉันอยากกินน้ำหวานก็มีแอบบ้างหลุดบ้างนู่นนี่นั่นบ้างโดยที่ครูมายไม่รู้แต่ก็ มีบ้างแต่ก็พยายามดึงตัวเองขึ้นมาแล้วก็ดึงตัวเองเข้ามาให้เข้าระบบของครูมายพยายามจะไม่นอกลู่นอกทางไม่ฝืน จนเดือนที่3จบคอร์สแล้วนะคะตอนนี้น้ำหนักปัจจุบันอยู่ที่ 67.8 ก็ภูมิใจมากๆที่ตัวเอง ทำได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ บอกเลยว่า ความพยายามเราเท่านั้นค่ะที่จะทำให้เรา ประสบผลสำเร็จได้